สวัสดีครับ ผมเด็กชายเม่นน้อย วันนี้ผมจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกร
Okay.
คู่กับหม่ามีเชอรี่นะครับ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น มาติดตามไปพร้อมกับผมกันนะครับ ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะ เจ้าของฟาร์ม Fairychin ค่ะ วันนี้มาพร้อมกับเด็กชายเม่นน้อย คือตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะคุ้นเคยกับเขาแหละแล้วก็ค่อนข้างจำเขาได้พอสมควร เขามีชื่อว่าเม่นน้อยนะคะ เพราะว่าเขาชอบนอนท่านี้ นี่เห็นไหม นอนท่านี้ แล้วเขาก็จะอยู่ท่าแบบนี้ได้เป็นวันๆเลยนะ เห็นไหมคะ นอนเหมือนเม่นมากๆอ่ะเม่นนอนโชว์หน่อยสิ โอ้เห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมเนี่ยเขาชอบนอนท่านี้มาก แล้วเขาก็อยู่ท่านี้ได้เป็นวันๆเลย พี่ก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเม่นน้อยค่ะ วันนี้พี่กับเม่นน้อยจะมาคุยกันในเรื่องของที่ว่าทำไมชินชิล่าถึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในช่วงนี้นะคะ หรือเอาง่ายๆคือทำไมเราถึงแนะนำให้เลี้ยงชินชิล่าเอาแบบนี้ดีกว่าจะเป็น topic ที่ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายกว่า ขออนุญาตเอ่ยถึงสัตว์ทั่วๆไปที่เราเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งออกเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราคุ้นเคยกันก็คือสุนัขกับแมว หรือว่าสัตว์เลี้ยงทางเลือกนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องกระต่ายหนูแฮมสเตอร์ เคดี้ชินชิล่าชูก้าหรือแม้กระทั่งเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นน้องงูหรือว่าสัตว์ตระกูลอีกัวน่าจิ้งจกจิ้งเหลนตุ๊กแกอะไรต่างๆขออนุญาตไม่เอาอะไรพวกนี้แปะหน้าเฟซเลยนะเพราะว่าพี่กลัวมากเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงโดยรวมตรงนี้กันค่ะ โดยที่พี่จะขออนุญาตชูชินชิล่าขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมแล้วเราถึงแนะนำให้เลี้ยงชินชิล่ากัน เริ่มจากอย่างแรกก่อน ถ้าเราพูดถึง part สัตว์เลี้ยงทั่วไปที่เรารู้จักกันก็จะเป็นน้องสุนัขแล้วก็น้องแมวใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าไลฟ์สไตล์ของชีวิตคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเราอาจจะอยู่บ้านในที่ที่มีเนื้อที่มากๆ อยู่ครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยาย พอมาปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวเดี่ยว หรือว่าอยู่คอนโดที่มีพื้นที่จำกัดค่อนข้างมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน้องหมาน้องแมวอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราเท่าที่ควรแล้ว เนื่องจากน้องหมาน้องแมวยังเป็นสัตว์ที่ต้องการพื้นที่ ต้องการการวิ่งเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงคอนโดบางที่หรือว่าสถานที่บางที่อาจจะจำกัดในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง เพราะว่าจะส่งเสียงรบกวนหรือว่ามีกลิ่นรบกวนกับเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นน้องหมาน้องแมวจากที่เมื่อก่อนเราเลี้ยงกันเป็นกิจวัตรประจำวัน หรือว่าทุกๆบ้านเริ่มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งก็จะคิดถึงน้องหมาน้องแมวก่อน ตอนนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ 100% แล้ว เพราะฉะนั้นในโลกยุคปัจจุบันนะคะเราก็เลยมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงทางเลือกมากขึ้น หรือเขาจะใช้รวมๆตรงนี้ว่า exotic pet นะคะ ซึ่ง exotic pet เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแม้แต่กระทั่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างเช่นกระต่าย หรือว่าสัตว์ฟันแทะ อย่างเช่นแฮม เควี่ ชูก้า ชินชิล่า หรืออาจจะเป็นสัตว์น้ำอย่างเช่นน้องปลา ปลากาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งสัตว์เลื้อยคลาน ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากพอสมควร ซึ่งสัตว์แต่ละสปีชีส์อะค่ะก็มีความต้องการ มีลักษณะนิสัยรวมถึงความใส่ใจที่มันแตกต่างกันไป พี่ขอยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก่อน อย่างแรกเลยก็คือสัตว์น้ำ สัตว์น้ำเนี่ยเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นอะไรที่ง่ายมากในการเลี้ยง น้องเขาอยู่ตู้ปลา อยู่ในคอนโด ไม่ส่งเสียง ไม่อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสัตว์น้ำก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันสำหรับท่านที่อยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งแล้วก็มีข้อจำกัดทางนี้ แต่อย่าลืมว่าหนึ่งเลยคือสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยสิ่งสำคัญบางครั้งคือเราอาจจะอยากอุ้มเล่น อยากสัมผัส อยากกอด อยากพูดคุย ซึ่งสัตว์น้ำอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนั้น กับอย่างที่สองจริงๆแล้วการเลี้ยงสัตว์น้ำก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเป็นพวกแบบปลาทะเลหรือว่าสัตว์น้ำบางประเภทที่เขาต้องการหลากหลายที่มันมากเกินไป ใช้คำว่ามากเกินไปไม่ได้ ต้องใช้คำว่ามากกว่าปกติ อย่างเช่นถ้าเราเลี้ยงปลาทะเลอะค่ะ เราอาจจะต้องการตู้ที่ควบคุมอุณหภูมินะคะ แสงสว่างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมี cost ที่มันเพิ่มขึ้น รวมถึงค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำค่ะ ความเป็นกรดด่างอะไรอย่างนี้พวกนี้ค่ะ มันก็จะมาเกี่ยวพันกันไปหมด แต่ส่วนใหญ่เนี่ยสัตว์น้ำที่จะแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็คือสัตว์น้ำเราไม่สามารถจับเล่นได้ไง อันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างละสำหรับสัตว์น้ำ อย่างที่สองเรามาพูดถึงสัตว์เลื้อยคลาน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยบางท่านมองก็น่ารัก บางท่านมองก็กลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เริ่มเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือ เราต้องก้าวผ่านความกลัวในบางอย่างไปได้ก่อน อย่างตัวพี่พี่พูดตามตรงเลย พี่เป็นคนชอบงูมากๆ แต่ความกลัวของพี่ในการเลี้ยงงูคือพี่รักหนู เพราะว่าพี่รักชินชิล่าใช่ไหมชินชิล่าเป็นสัตว์ตระกูลฟันแทะเหมือนหนู พี่รักหนู เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องให้เหยื่อ ที่เป็น พูดง่ายอาหารสำหรับเขาอย่างเงี้ยสำหรับพี่พี่ก็จะรู้สึกว่าแบบพี่ไม่ไหว เพราะฉะนั้นอย่างในมุมสัตว์เลื้อยคลานอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยปัดตกไปอันนี้ในมุมของพี่ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตมาเน้นย้ำในมุมของสัตว์ที่เราเห็นกันทั่วๆไปแล้วมันสปีชีส์ใกล้ๆกันก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แล้วก็สัตว์ฟันแทะ คือจริงๆเนี่ยหลาย ๆ ท่านยังเข้าใจผิดนะว่ากระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะ จริงๆแล้วกระต่ายไม่ได้เป็นสัตว์ฟันแทะนะคะกระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
No.
เพียงแต่ว่าหน้าตาเขาใกล้เคียงกันมาก สัตว์ฟันแทะเนี่ยจะมีฟันคู่หน้าทั้งหมด4ซี่ ซึ่งกระต่ายเนี่ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดกระต่ายอยู่ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ แล้วก็สัตว์ฟันแทะอย่างเช่นพวกอย่างที่พี่บอกไปพวกแฮมสเตอร์ เควี่ชูก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ขอนำรวมตรงเนี้ยมาเป็นกลุ่มเดียวกัน หรือว่าเป็นสัตว์ลักษณะคล้ายๆกันละกันก็คือเป็น exotic pet ซึ่งต้องใช้คำว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นน้องกระต่าย น้องแฮมสเตอร์ หรืออะไรก็แล้ว แต่ด้วยขนาดพื้นที่ที่จำกัด ข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างมันส่งผลต่อการเลี้ยงของเขานะคะหนึ่งคือเสียงไม่ได้ดังมากจนเกินไป ขนาดพื้นที่จำกัด แล้วก็เขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มันมากมายขนาดนั้น รวมถึงเขาสามารถอยู่เองได้ในตอนกลางวันที่เราไปทำงาน แต่ถามว่าแล้วชินชิล่าเนี่ยทำไมถึงโดดเด่นเด้งขึ้นมา แล้วดีกว่าสัตว์ในตระกูลเดียวกันยังไง ก็ต้องย้อนกลับไปมี EP หนึ่งที่พี่พูดถึงเรื่องขนนะคะ คือชินชิล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขนแน่นมากเนี่ย เป็นสัตว์ที่ขนแน่นที่สุดในโลกเลย แล้วก็เป็นสัตว์ที่ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจับเล่นกับเขาอุ้มเล่นกับเขาอะไรเงี้ยค่ะ ขนาดพี่ที่แพ้เยอะมากเขาก็ยังสามารถเล่นกับเขาได้ตามปกติเลย มีแค่ข้อจำกัดนิดเดียวในระหว่างที่เราให้ทรายนะคะ แล้วก็ให้อาหารเม็ดหรือก็ให้หญ้า เพราะว่าบางท่านอาจจะแพ้พวกฝุ่นพวกนี้แค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าโดยตัวเขาจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้แพ้ นั่นก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ชินชิล่าแตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่น ๆขึ้นมา เพราะรูขุมขนเขามันค่อนข้างสะอาด อย่างที่สองคือเสียงค่ะ ชินชิล่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าส่งเสียงน้อยมาก บางท่านนะที่เป็นแบบลูกค้าพี่ซื้อน้องจากพี่ไป 6 เดือนผ่านไปแล้วอยู่ๆส่งมาถามว่า พี่น้องส่งเสียงอะตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่นิสัยของแต่ละตัว แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยสำหรับชินชิล่าที่แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ คือเขามีกลิ่นน้อยแบบ น้อยมากจริงๆค่ะ น้อยกว่าการเลี้ยงแฮมสเตอร์อีก มาเลยทำให้เราแอบเลี้ยงในคอนโดได้แบบง่ายมาก พาไปไหนมาไหนได้ง่ายมาก เพราะว่าเวลาเราเอาเขาใส่ตะกร้า แอบลงไปข้างล่างเขาก็ไม่ส่งเสียง แทบจะไม่ขยับตัวไม่ส่งเสียงเหมือนเราอุ้มตุ๊กตาตัวนึงอะไรเงี้ย ในขณะที่สัตว์บางประเภทอาจจะแบบส่งเสียงดัง รบกวนเพื่อนบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหลักๆ เลยสำหรับ สังคมยุคปัจจุบันที่มันสอดคล้องกับการเลี้ยงชินชิล่า อันนี้อย่างที่หนึ่งละ อย่างที่สองคือในเรื่องของค่าใช้จ่าย ชินชิล่าเนี่ยยอมรับว่าการซื้อครั้งแรกเนี่ยราคาสูง ไม่ว่าจะเป็นด้วยค่าตัวของเขาเอง ค่าอุปกรณ์การเลี้ยงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เรามาดูถึงค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงแต่ละเดือน ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่มีค่าใช้จ่ายน้อยมากเลยนะ เพราะว่าเขากินน้อยมากค่ะ เขากินหญ้าแค่วันละประมาณ1กำมือ อาหารเม็ดวันละประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แค่นั้นเอง ซึ่งพี่เคยคำนวณนะว่า วันหนึ่งเขาค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ก็ขอย้อนกลับไปปีจำได้ว่าประมาณปี 54 ที่น้ำท่วมกรุงเทพแบบหนักมากณตอนนั้นเนี่ยน้องๆที่เลี้ยงชินชิล่าค่ะ ก็เอามาฝากพี่ประมาณสักแบบ 300-400 ตัว แล้วก็เด็กๆของฟาร์มพี่อีก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็มีคิดค่าใช้จ่ายให้น้องๆที่เอามาฝากเลี้ยง เพราะว่า ถ้าพูดตามตรงคือตอนนั้นเราก็ไม่รู้ฝากนานไหมทุกคนก็แบบบ้านโดนน้ำท่วมใช่ไหมก็อพยพไปอยู่ต่างจังหวัด ซึ่งบางที่ชินชิล่าหรือว่าเขาไม่อนุญาตให้สัตว์เข้า ก็เอามาฝากไว้ที่พี่ พี่เคยคำนวณเนี่ยแอบตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเรื่องค่าใช้จ่ายต่อตัวเขาจริงๆ พวกอาหารหญ้าทรายเนี่ยวันหนึ่งแบบเฮ้ยวันละ 15 บาทเองอะ10 ถึง 15 บาทเองคือแบบถูกมากถ้าเทียบกับการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นๆ แล้วเราก็ยังคงฟินกับเขาในเรื่องของการสัมผัส การเล่นการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เหมือนเดิม ถ้าในมุมของพี่นะคะ พี่เลี้ยงสัตว์มาหลายอย่างละ เว้นสัตว์เลื้อยคลานอย่างเดียวที่ยังไม่เคยเลี้ยง ปลาสุนัขแมวกระต่ายหนูชูก้าเนี่ยคือแบบเลี้ยงมาหมดแล้วจริงๆ ชินชิล่าเป็นสัตว์ที่เป็นทางเลือกที่ดีเลยแหละ นั่นเลยทำให้วันที่พี่เริ่มเลี้ยงวันแรก จนถึงวันที่พี่เป็นคนเลี้ยงนะ พี่มีชินชิล่าประมาณแบบ 30 กว่าตัว นับถอยย้อนกลับไปประมาณสักแบบ 20 ปีที่แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งบังเอิญเราได้มาทำฟาร์ม เพียงเพราะว่าเราอยากจะนำความรู้นำประสบการณ์ที่เรามีมา แบ่งปันให้กับน้องๆ เพื่อที่จะทำให้การเลี้ยงชินชิล่าดีมากขึ้น ก็ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้สังคมชินชิล่าเนี่ยโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะ เทียบจากอุปกรณ์เทียบจากหลาย ๆ อย่าง พี่ก็เลยรู้สึกว่าชินชิล่าเนี่ยมันเป็นโจทย์หนึ่งเลยสำหรับการเลี้ยงในยุคปัจจุบันที่ค่อนข้างตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านได้มากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เสียงรบกวน กลิ่น รวมถึงค่าใช้จ่าย และสำคัญที่สุดคือเราก็ยังคงฟินกับเขาได้เหมือนเดิม เพราะว่าชินชิล่าก็เป็นสัตว์ที่เราสามารถกอดได้ เล่นได้ลูบได้ รวมถึงสามารถฝึกเขาได้ ไม่แตกต่างจากสุนัขกับแมวเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งในความรู้สึกของพี่นะ แต่ว่าการเลี้ยงสัตว์สักอย่างหนึ่งอะค่ะ หรือเราคิดว่าเราจะเริ่มนำสัตว์ต่างๆ เข้ามาเลี้ยง เพื่อเป็นสมาชิกในครอบครัว สิ่งสำคัญก่อนเลยคือ เราจะต้องศึกษาเขาก่อนนะคะว่าสัตว์นั้นๆเนี่ยเราคิดว่าเราเหมาะแล้วก็ เข้าใจเขาจริงๆหรือยังวิธีการง่ายๆ คือหาข้อมูลเยอะๆ อย่างของพี่เนี่ยพี่ทำคลิปวิดีโอไว้ให้หนูก็ไปย้อนดูได้นะตั้งแต่คลิปแหละชินชิละคืออะไรสีอะไรขนแบบไหนยังไง หนูก็สามารถหาข้อมูลตรงนั้นได้ค่ะ หรืออาจจะไปในสถานที่ที่เราได้จับตัวน้องเขาจริงๆได้เล่นกับเขาจริงๆ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราคลิกกับเขาไหมเราโอเคกับเขาไหมอันนั้นมันเป็นเหตุผลหนึ่งเลยสำหรับการเลือกเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้หน่อยค่ะ อย่าซื้อสัตว์เพียงแค่เพราะว่าเหงานะ ถ้าเราอยากเลี้ยงเขาจริงๆ อยากมีเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวจริง ๆ เราควรจะต้องรู้จักเขาในทุกๆมุม เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเลี้ยงเขาได้ดี โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวให้แม่น้อยฝากหน่อยสิ อย่าลืมกดไลค์ใช่ไหมลูก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เม่นด้วยนะคะ วันนี้เม่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายโอ้ยเริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดเริ่มหงุดหงิด อ่ะนอนโชว์หน่อยนอนโชว์หน่อยโอ้นอนโชว์ดีๆนอนโชว์ดีๆโอ้